ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่ผมหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสั้นๆนะครับ พอดีว่าตอนนี้ Grab มีกำไรแล้วนั่นเองนะครับ ก็ นั่นแหละทุกคนอาจจะเลื่อนโพสต์เลื่อนอะไรเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าตอนนี้ Grab นะครับเริ่มมีกำไรมาแล้วนะครับ หลังจากที่ขาดทุนมาหลายปีนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ อันนี้อ้างอิงจาก เพจ Marketing นั่นเองนะครับผม อันนี้เขาแบบบอกว่าสามบริษัทเทคโนโลยีต่างชาติในไทยที่เคยขาดทุนมหาศาลแต่ตอนนี้กำไรจะเริ่มเติบโตนั่นเองนะครับ เราดูแค่ของ Grab ก็พอนะครับ เพราะว่าของอื่นมันไม่ได้เกี่ยวกับของเรามากมาย อะไรเป็น Shopee เป็น Lazada เนี่ย เป็นพวกสตาร์ทอัพนั่นเองนะครับ ของ Grab เนี่ย เป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มี Grab Taxi ประเทศไทยและ G-Fin Service T นะครับ แล้วก็ธุรกิจเป็นแพลตฟอร์มเรียกรถสั่งอาหารให้สินเชื่อและอื่นๆนะครับ รายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท เฮ้ย ไม่ใช่ ห้าสิบสี่ บาท เจ็ดพันสี่ร้อย ห้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ แล้วก็รายได้ปี สองห้าหกสี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ปี หกห้า หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนั่นเองนะครับ ผมก็ปี หกสี่เนี่ยนะเป็นปีที่โควิดนะ โอ้ก็เติบโตมาแบบ ห้าพัน ล้านเลย แต่ว่าก็ยังเป็นกำไรเนี่ยก็คือติดลบไง สามร้อย สอง ล้านบาท แล้วก็ ปี หกสี่ นะครับ เป็น สองร้อยหกสิบแปด ล้านบาทนะครับ และปีล่าสุดนะครับ กำไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็ฟาดกำไรไปที่ หกพัน ไม่ใช่ หกพัน สิ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ซึ่งเขาเขียนนะครับว่ารู้หรือไม่ว่าหนึ่งในกลยุทธ์ที่บริษัทเทคโนโลยีหรือสตาร์ทอัพนะครับ นิยมใช้นั่นคือการเผาเงินนะครับ ในช่วงแรกๆ เพื่อขยายลูกค้า แล้วก็อัดโปรโมชั่นให้โค้ดส่วนลดไม่เก็บค่าธรรมเนียม จนธุรกิจขาดทุนเป็นจำนวนมาก แต่พอเริ่มติดบริษัทก็จะลดการเผาเงินและโฟกัสการทำกำไรมากขึ้น นะครับ ก็อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า Grab มันขาดทุนมาทุกๆปีนะครับ แล้วก็หลายคนก็อาจจะบอกว่า Grab ขาดทุนเพราะว่าอ่ะอาจขาดทุนกำไรขาดทุนนู่นขาดทุนนี่นะครับอ่ะสุดท้ายแล้วมันก็คือขาดทุนนั่นแหละ แล้วก็ปีนี้มันก็ได้กำไรกลับมาแล้วนะครับ ส่วนฝั่งไรเดอร์อย่างเราเนี่ย ก็เริ่มจะขาดทุนแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่ารายได้ฝั่งไรเดอร์เนี่ยเริ่มลดน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นค่าลงค่ารอบลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จากอ่ะ ถ้าเราเทียบเป็นปีนะครับ ปี หกสี่ หกสี่ มันก็ช่วง สอง ปีที่แล้วเนาะ ปี หกสี่ เนี่ยค่ารอบอย่าง Grab เนี่ยหกสิบ บาทนะครับ ถ้าหนึ่งจำไม่ผิดนะครับ ช่วงที่หนึ่งวิ่ง Grab ครั้งแรกเนี่ยประมาณปี หกสาม นะครับ ก็ หกสิบ บาทแล้ว แล้วก็วิ่งไปสักพักอยู่ดีก็ลดลงมา สี่สิบ บาทนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่แค่ สามสิบ กว่าบาทนะฮะ ที่มันบวกโบนงโบนัสมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าลดมาค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็ประมาณเนี่ยอย่างที่เขาบอกนะครับว่า เผาเงิน เผาเงินแหละ ก็คืออารมณ์เหมือนแบบช่วงแรกถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าก็น่าจะรู้นะครับว่าช่วงแรกจัดส่งฟรีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย นะครับ ไม่ใช่แค่ค่าย Grab นะครับ แทบจะทุกค่ายที่เป็นแพลตฟอร์ม Delivery เนี่ย แรกๆเนี่ยลูกค้าจะจัดส่งฟรีหมดเลย จัดส่งฟรีโอ้มีโปรมีอะไรเยอะแยะนะ พอเริ่มโตขึ้นบริษัทเริ่มโตขึ้นทุกๆอย่างเนี่ยก็เริ่มแบบอ่าเริ่มมีค่าส่งนะครับจากของ Grab เนี่ยตอนแรกก็แค่ห้าบาทเก้าบาทแล้วทุกวันนี้ก็เริ่มแพงขึ้นแล้วนะครับยิ่งถ้าเกิดร้านไหนไม่ได้เข้าร่วมโปรโมชั่นนะก็จะยิ่งแพงนั่นเองนะครับก็นั่นแหละมันเป็นธุรกิจวงวานของสตาร์ทอัพนั่นเองนะครับก็คือแบบ เอาเงินมาลงทุนเนี่ยให้ ให้แบบเราติดแล้วนะครับเหมือนเราติดอ่ะ มันก็เหมือนเปลี่ยนพฤติกรรมเรานะครับเหมือนเมื่อก่อนเราอ่ะ อ่ะถ้าเกิดเราเทียบกับที่เขามีขึ้นมาตัวอย่างแบบ Shopee Lazada เนี่ยเมื่อก่อนเราก็เวลาเราจะซื้อของเราก็สั่งอ่าอาจจะในเพจบ้างอาจจะอะไรพวกนี้บ้างนะครับหรืออาจจะเดินไปซื้อที่ร้านนะครับแต่ทุกวันนี้ กด Shopee สิของถูกกว่าด้วยไม่ต้องไปเสียตังค์ที่ร้านด้วยเมื่อแบบแรกๆ Shopee ให้โค้ดส่งฟรีมาเยอะแยะมากมายนะครับพอผ่านไปธุรกิจเริ่มโตเขารู้สึกว่าเออ เราเริ่มติดการใช้งานของเขาแล้วนะครับก็นั่นแหละเขาก็เริ่มเก็บค่าบริการ ค่าลงค่าส่งอะไรอย่างเงี้ยโปรโมชั่นมีก็ใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างนะเป็นปกตินะครับของธุรกิจสตาร์ทอัพนั่นนะครับผมก็ นั่นแหละไม่ใช่แค่ค่าย Grab นะครับที่กำลังจะกำไรนะครับแล้วก็ปีนี้ไม่รู้ว่าจะกำไรหรือเปล่านะครับปีนี้ต้องบอกว่า ไรเดอร์ก็เลิกวิ่งไปอยู่สักพักนึงเหมือนกันนะครับทำให้ Grab ต้องแบบตอนแรกลงไปเหลือยี่สิบแปดบาทเนี่ยแล้วก็ Grab ก็ต้องเพิ่มราคาขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีกค่ายหนึ่งก็คือที่แข่งกันมานะครับก็คือ Line Man นะ Line Man ก็ค่อนข้างที่จะ เติบโตเหมือนกันเติบโตมากเลยนะครับแล้วก็ได้เงินทุนมารู้สึกว่าถ้าหนึ่งจำตัวเลขไม่ผิดประมาณ สามพัน ล้านบาทนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าใครจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งนะตอนนี้นั่นเองนะครับจะเป็น Grab หรือ Line Man นะครับเพราะว่าสองค่ายนี้แข่งกันค่อนข้างดุเดือดนะครับส่วน Robinhood Foodpanda เนี่ย ก็ Robinhood เนี่ยก็เหมือนเขาอยู่แบบคงที่คงที่นะส่วน Foodpanda เนี่ยหนึ่งว่างานก็ไม่ได้เยอะนะอย่างที่หนึ่งบอกนะครับเขตที่หนึ่งวิ่งอยู่ในหนองจอกก็ยังไม่มี Foodpanda เลยหรือแม้แต่ Shopee Shopee เนี่ยถ้าเกิดเทียบตาม ลำดับนะครับตามกับตามที่เราเป็นไรเดอร์เนี่ยก็ถ้าเกิดเบอร์หนึ่งก็น่าจะเป็น Grab สองเป็น Line Man นะครับสามอาจจะเป็น Robinhood แล้วก็ได้นะครับสี่เป็น Foodpanda แล้วก็ห้าเป็น Shopee Food นะครับเพราะว่าอันเนี้ยหนึ่งลองแบบมองถึงความควบคุมนะครับครอบครอบคุมนะครับครอบคลุมแบบอ่าเฉพาะโซนกรุงเทพนะครับเพราะว่าถ้าถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยกระบี่เนี่ยหนึ่งเห็น Foodpanda เยอะกว่าค่ายอื่นนั่นเองนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเหมือน Foodpanda เนี่ยอาจจะ อาจจะเก่งตลาดด้านต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยเห็นหลายๆค่ายแล้วจะเป็น Foodpanda เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวแพลตฟอร์มของทาง Foodpanda เนี่ย เวลาเราเข้างานเนี่ยเหมือนจะเป็นแทบจะกึ่งงานประจำเลยมีการจัดตารางตารางอะไรเงี้ยเขาก็เลยควบคุมยอด น่าจะได้ง่ายกว่าแบบค่ายอื่นค่ายอื่นแบบแจกงานอิสระไงครับแต่ Foodpanda เนี่ยมันเป็นกึ่งงานประจำไปละนะอย่างตอนที่หนึ่งไปกระบี่เนี่ยหนึ่งเจอ Foodpanda นะครับเยอะกว่าเจอ Grab เจอ Lineman อีกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะเป็น Grab Lineman Robinhood foodpanda แล้วก็ Shopee นั่นเองนะครับตามลำดับที่แบบเรารู้สึกว่าคนใช้งานเยอะนั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละเรื่องสั้นๆมีมาอัปเดตแค่นี้นะครับมาบอกให้รู้ว่าตอนนี้ Grab ได้กำไรแล้วนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยน่าจะเป็น lineman ตามขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะเป็นค่ายอื่นๆที่จะเพิ่มเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นขึ้นมาแล้วก็เราที่เป็นไรเดอร์เนี่ยก็จะโดนลดค่ารอบอาจจะลงไปอีกนิดนึงนะน่าจะนิดนึงหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอ้อแล้ววันนี้นะครับก็ อยากจะมาอัปเดตสั้นๆให้ฟังแค่นี้นะครับแล้วก็จะอัปเดตอีกนิดนึงตอนนี้เรามีสปอนเซอร์แล้วนะครับตอนนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองเจ้านะครับที่มาสนับสนุนช่องของเราแล้วก็มาสนับสนับสนุน รายการ ต่างๆที่จะมา support พี่ไรเดอร์นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเคยเห็นแล้วนะครับที่หนึ่งอาจจะทำพวกพักนะครับไปนะครับที่มีแบบคลอดออกมาแค่คลิปแรกคลิปสองคลิปอย่างเงี้ยซึ่งในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะมีพักนะครับเนี่ยที่เป็นรายการที่แบบเราไปช่วยเหลือไรเดอร์ด้วยกันอะไรแบบนี้อีกน่าจะมีมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทาง Mototec นะครับที่มาสนับสนุนเรานะครับแล้วก็ทางบริษัท Mega Part นะครับเดี๋ยวหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับว่า Mega Part ขายอะไรนะครับ Mototec ทุกคนอาจจะรู้แล้วนะครับขายที่จับ ที่จับโทรศัพท์มือถือนะครับก็ นั่นแหละที่หนึ่งพูดไปหลายๆคลิปที่อาจจะขึ้นต้นคลิปนะครับส่วน Mega Part เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะเปิดๆไว้ก่อนนะครับก็วันนี้หนึ่งมีเรื่องมาเล่ามาแชร์ให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ
เออ
สวัสดีครับ
อืมรหัสไฟตัวไหนดีวะ แล้วตัวนี้ลง